เห็นเฉยๆกับฉัน ทำเย็นชาอย่างนั้น มันคงจะแปลว่าไม่ต้องการไม่อยากเจอ ต่อไปนี้นะ จะไม่ยุ่งเลย ถ้าหากมันทำให้เธอต้องกลุ้มใจ ต่อไปนี้นะ จะไม่วุ่นวาย จะไม่มารบกวนหัวใจ ไม่มาให้เห็นเลย คงเป็นคราวนี้ที่ทำถูกสักหนึ่งครั้ง ก็เพียงแต่หวังว่าเธออาจจะโล่งใจ
ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ด ปี ลูกทุ่งมหานคร แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ทำชีวิตให้คิดบวก ร่วมกับ
ท้องเสียปวดท้อง
แน่นท้อง
มองหา
ยาทาน้ำขาวตรากระต่ายบิน
เสนอข่าวต้นชั่วโมงจากสำนักข่าวไทย